สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิม ขอเสนอ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อฟู วัดบางสมัคร จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ รุ่นที่ระลึกแปดรอบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พระมงคลสุทธิคุณ หรือหลวงพ่อฟู วัดบางสมัคร เกิดพศสองสี่หกห้านะครับ นามเดิมว่าฟู นามสกุลดวงดารานะครับ พออายุครบ ยี่สิบ ปีก็เข้าพิธีอุปสมบท ปีพศสองสี่แปดห้านะครับ โดยมีพระครูพิบูลคณาลักษณ์ หลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ได้รับฉายาว่าอติพัทโทนะครับ หลวงพ่อฟูได้ชื่อว่าเป็นผู้สืบสานวิทยาคมสายตรง ของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ ว่ากันว่าหลวงพ่อดิ่งได้ถ่ายทอดวิชา ศูนย์ผีไล่ผี คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ อันเป็นวิชาชั้นสูงสุดของท่าน และวิชาสร้างลิงจับหลักที่แกะจากรากต้นพุทธซ้อนให้หลวงพ่อฟูจนหมดสิ้นนะครับ และมีอาจารย์อีกท่านคือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดจังหวัดจันทบุรี ก็ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาทำเครื่องรางของขลังนะครับ การเขียนการลบผงอิทธิเจ ปัทมังตีนิสิงเห และการสร้างพระปิดตาให้หลวงพ่อฟูนะครับ หลวงพ่อบุญมี วัดบึงกระจับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ พระอาจารย์ผู้โด่งดังทางด้านสร้างลูกอม ก็ได้ถ่ายทอดวิชากรรมฐานในการออกธุดงค์ และคาถาที่ใช้ภาวนาคืออารหัง กับนะคัตติยะให้กับหลวงพ่อฟูด้วยนะครับ ก็มีหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอจังหวัดชลบุรี ได้ถ่ายทอดวิชาฝนแสนหา สีพึ่งเจ็ดจันทร์ วิชาทำผงสิบสองนักษัตริย์ วิชาทำปลักขิก วิชาหน้าผากหนังเสือ ก็ถ่ายทอดให้หลวงพ่อฟูในฐานะศิษย์เอกจนครบถ้วนด้วย ปีสองสี่แปดเจ็ดท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดอุทยานทีจังหวัดชลบุรี เพื่อเรียนนักธรรมเอก หลวงพ่อบุญมาวัดอุทยานทีจังหวัดชลบุรี ก็ได้สอนตำราพระเวทสายเกจิชายฝั่งตะวันออก และสูตรการผสมผงสร้างพระปิดตาสายวัดเครือวันชลบุรีให้แก่หลวงพ่อฟู และวิชาการทำยาหอมยาหม่อง น้ำมันใส่แผลจากสมุนไพรต่างๆให้ด้วย สองสี่เก้าสอง ท่านก็สอบได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค สองห้าศูนย์หนึ่ง หลวงพ่อฟูท่านได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดอู่ตะเภาจังหวัดชลบุรีนะครับ สองห้าศูนย์สาม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ สองห้าศูนย์ห้า ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทรา ว่างว่างเว้นลง ชาวบ้านและญาติโยมจึงนิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดบางสมัครนะครับ สองห้าสามสี่ ท่านได้รับพระราชทาน เสมาธรรมจักรทองคำสาขาเผยแพร่พระพุทธศาสนา จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรม ราชกุมารีนะครับ พศสองห้าหกสี่ มรณภาพอย่างสงบเวลาประมาณตีสอง วันที่เก้าตุลาคมนะครับสิริอายุเก้าสิบเก้าปีเจ็ดสิบเก้าพรรษานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนั่งพาน หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครกันนะครับ คาถาแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาว่า อิติปิโสภควาคุณบิดาอยู่ข้างหน้า คุณมารดาอยู่ข้างหลัง คุณพระอรหังอยู่ตัว คุณพระพุทธเจ้าอยู่หัว พุทธปิติอิ พุทธังคุ้ม ธัมมังกัน สังฆังรักษา อิติปารมิตานะโมพุทธายะนะครับ มาดูกล่องกันนะครับ ด้านหน้าเขียนว่าเหรียญนั่งพานแปดรอบนะครับ หลวงพ่อฟู อติ พัทโทนะครับวัดบางสมัครฉะเชิงเทรานะครับ ด้านหน้าเป็นรูปด้านข้างน่าจะเป็นรูปเหลานะครับ เป็นสัตว์ที่มีร่างผสมระหว่างนาคกับจระเข้ มีสี่ขานะครับ หางปลายที่ไม่เกี่ยวกันด้านบนนะครับ ส่วนข้างพานจะมีรูปกวางสองตัวนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมียันหลวงพ่ออยู่นะครับ มีโค้ดตอกดอเด็กนะครับ น่าจะหมายถึงทองแดง ตอกโค้ดเหรียญนี้สองแปดสี่หนึ่งนะครับ ยันสวยงามนะครับ ดูขอบข้างเหรียญกันนะ สนใจก็ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ